ดีครับผมอยู่กันใน tier list Etheria Restart นะครับ tier รอบนี้ผมจัดมาจากตัวละครล่าสุดก็คือเยริซึ่ง tier ในเว็บ ฟริตเวนเนี่ยมันยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ tier เขายังมีปรับอยู่เรื่อยๆ แต่ที่ผมจัดเองอ่ะผมจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งใน PVE แล้วก็ PVP ตัวละครที่อยู่แถว S เนี่ยคือเล่นได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE ส่วนแถว K ข้างบนเนี่ยอันนี้ก็เล่นได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP ตัวที่เด่นใน PVP กับ PVE ผมก็จะแยกกันของระดับ A ตัว เยริเนี่ย ที่ผมส่องๆมาในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเยรินี่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง tier ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ตรง tier ศูนย์ละ แต่ถ้าเรามาดูเจาะใน threshold ของออโรราโดกิโดกิกับ โซโลมันตอนเนี่ย ตัวเยริอยู่ตรง ศูนย์จุดห้า ถ้าเราอิงจากตรงเนี้ยในเว็บนี้เขาจะ อธิบายประมาณว่าตัวละครตัวเนี้ยค่อนข้างจะเน้นเรื่องดวงส่วนใหญ่ในการติด skill หนึ่งซึ่งโอกาสติด skill หนึ่ง หกครั้ง ซึ่งการที่ตัวนี้จะยิง skill หนึ่งเบิ้ลหกครั้งโอกาสเท่ากับได้แสงมืดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หวังจริงๆ หวังได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ฮิต เพราะว่าหลังจากนั้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอิงตาม skill ที่เขียนตรงเนี้ยแต่การเบิ้ลโจมตีของตัวละครตัวเนี้ยถ้าเราใส่เป็นโมดูลโจมตีล้วนเงี้ยมันก็จะแรงในระดับเดียวกับลิตติ้งเลย ตอนนี้ยังหาโมดูลไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ผมใส่เป็น set speed ไปก่อน ตอนนี้ผมติดฟาร์ม shelf อยู่ เดี๋ยวฟาร์ม shelf เสร็จผมน่าจะมาฟาร์มโมดูลต่อ งั้นเดี๋ยวผมจะอธิบาย tier list ที่ผมจัดแล้วก็เดี๋ยวจ้างจากตรงนี้แล้วกันแถว C เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์ในการใช้งานเท่าไหร่ ไม่ว่าใน PVE หรือว่า PVP นะ ตรงนี้ผมจะโยนไว้ตรงแถว C พวกตัวละคร rare กับ เอส อาร์ ตรงเนี้ย ส่วนแถว B เนี่ย อันนี้ก็เป็น choice ทางเลือก กับทีมเฉพาะทาง แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบกหรือแก้ role ในด่านได้ ตรงนี้ก็อยู่แถว B แถว A นี่คือตัวละครที่มีผลในการเล่น PVE ทั้งหมด แล้วก็ในการเล่น PVP ทั้งหมดนะครับ ส่วน S เนี่ยคือตัวที่เกมนี้ผมไม่อยากจะใช้คำว่า must have เพราะว่าต่อให้เราไม่มีแถว S เราก็เล่นเกมนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวละครที่มีศักยภาพสูง โดยที่พึ่งโมดูลค่อนข้างน้อย แต่แถว A เนี่ยตัวละครที่ศักยภาพค่อนข้างสูง แล้วก็พึ่งโมดูล บ้างเป็นบางตัวขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็ขึ้นอยู่กับ set build ที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ตัวเทมัสเนี่ยเป็นตัว เอส อาร์ ตัวเดียวที่ผมมองว่ายัง มันไปไม่สุดสักทางทั้ง PVE แล้วก็ PVP ต่อให้เราจะเซตโมดูลแน่นๆ ก็ มองว่าไม่คุ้มที่จะลงให้กับเทมัสตัวเนี้ยถ้าใครชอบผมก็อันนี้ผมขอโทษด้วย แต่ว่าส่วนตัวผมปั้นมาเล่นเหมือนกัน ตัวมันใช้ skill แล้วมันลดเลือดตัวเองอะแล้วมันบิวทีม เลี้ยงตัวละครตัวนี้ค่อนข้างยาก เพราะ skill ดูดเป้าเนี่ยถ้าทำไม่ติดก็อาจจะโดนสวนแตกได้เลยใน PVP แล้วใน PVE เนี่ย damage มันกว่ามันจะขึ้นล่างสองอ่ะค่อนข้างใช้เวลา เรามาตรง PVE ก่อน ตรงเนี้ยจะเด่นใน PVE ซะมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าใช้ใน PVP ไม่ได้นะ อย่างลิโมชาเนี่ยมีคนใช้ใน PVP อยู่ แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ตัวที่น่ากลัวขนาดนั้นในการเจอใน PVP คือถ้าโผล่หน้าริโมชามาแล้วแบบโดนแย่งตัดลิลลี่อย่างเงี้ย คือน้องนอกจากทำ damage แล้วไม่ได้แบบมี skill เอาตัวรอดที่น่ากลัวเหมือนกับเมซา ผมก็เลยให้อยู่ตรง เค ไว้เนี่ย อันนี้ปั้นมาเล่นในในหอคอยได้ ผมปั้นมาใช้ในชั้น สี่สิบสอง ถือว่าช่วยได้เยอะ ส่วนคาชิเนี่ย ตัวนี้ก็ ต้อง build speed เยอะหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็ปั้นมาแก้ role ใน PVE ได้หลายด่านอยู่ไวเปอร์ตัวนี้เป็นตัวล้าง buff ในกรณีที่เราไม่มีโฮเดน หรือว่าเฮลิช ตัวนี้เป็นตัวล้าง buff เอส อาร์ ที่ใช้แก้ role ในด่าน PVE ได้หลายด่านเหมือนกัน หลักๆจะใช้กันในออโรราในกรณีที่เราไม่มีเฮลิชหรือว่าโฮเดน ตัวไวเปอร์นี่ใช้แทนได้ ดีน่าเนี่ยเป็น debuff เกราะแตกแล้วก็ เพิ่ม damage ซึ่ง ช่วงต้นเกมปั้นมามันคุ้ม แต่ถ้า late game มาเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มละ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ทำต่อแล้วตัวละครตัวนี้ เพราะว่าถ้าเรามีคอร์สอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ต้องทำก็ได้ตาเนียตัวนี้เป็นตัว heal ที่มีชุบตัวเดียวในเกมนะตอนนี้ ซึ่งตัวนี้จริงๆผมอยากดึง tier ขึ้นไปตรง A นะ ในตอนเนี้ยตัวน้องไม่ได้แบกที่ไหนได้เป็นพิเศษ ผมก็เลยเอาให้อยู่ตรง PVE เพราะหลักๆจะใช้กันใน PVE ซะมากกว่า ถ้าใน PVP อย่างเงี้ย ถ้าเจอทีม build speed damage อย่างเงี้ย ถ้าของโมดูลเท่ากันในระดับที่เท่าเทียมกันอ่ะ ผมมองว่าตัวน้องไม่ได้ ไม่ได้เด่นขนาดนั้น เกรตัวนี้ก็แบก PVE ต้นเกมได้ แต่ท้ายๆไปแล้วมันตัวมันเด่นใน PVE ซะมากกว่า PVP เชียกิตัวนี้ก็เป็นตัว choice ใช้ทดแทนใน กรณีที่ไม่มีเฟย่า ตัวนี้เป็นตัว เร่ง speed แล้วก็ buff แอดที่ดีในตัว เอส อาร์ สามารถปั้นมาใช้แบก PVE ได้ เวโรนิก้าตัวนี้จะใช้ใน Threshold Automaton ช่วงท้ายๆ ซึ่ง มันเป็นตัวลบ buff อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เอส อาร์ แล้วก็นอกจากในการเอามาลบ buff อ่ะ ผมยังไม่ค่อยเห็นจุดเด่นอย่างอื่นของตัวเวโรนิก้านี้ แปะไว้ตรง PVE เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่เจอใครปั้นเลยใน PVP น่าจะเป็นเพราะผมกดไม่เยอะด้วย แต่แต่จริง อาร์ ที เอ นี่ผมก็กดไปเยอะอยู่นะ หกสิบ แปดสิบ กว่ารอบเบ็ดเสร็จก็ร้อยกว่ารอบแล้วอ่ะ ผมไม่เคยเจอหน้าเวโรนิก้าเลย ใน PVP ผมก็เลยมองว่าตัวเนี้ยเด่นๆใน PVE ซะมากกว่า ส่วนเรียนเนี่ยคนน่าจะรีกันหมดแล้ว ผมก็รีแล้วแต่ว่าผมรีเร็วเกินไปมันก็เลยส่งผลกับ ไอ ดี ในการฟาร์มช่วงหนึ่ง แต่ตัวนี้ถ้าถ้าไม่รีก็ใช้ฟาร์ม พี วี พี วี ต่อได้ ใช้ฟาร์มใน Threshold ได้ แล้วก็ เอาไปเล่นในดันดันอื่นๆได้อีกตาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแบก Infer แล้วเป็น key หลักในการทำทีม DoT เลย ตัวเนี้ยแต่ว่าหลักๆใน PVP ก็ถ้าจะใช้มันลำบากเกินไปนะครับ ตัวนี้จะเด่นใน PVE ซะมากกว่า ซึ่งจะมองว่า must have ขนาดนั้นไหมผมมองว่ามันไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่าถ้าเราไม่มีซาเนียแต่ว่าของเราแน่น เราสามารถทำทีมประเภทอื่นในการฟาร์มนอกจากทีม DoT ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีซาเนียลิลิตตัวนี้ก็ ผมเจอมันป่วนใน PVP ค่อนข้างบ่อย ผมก็เลยดึง tier มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ผมเปิดได้มา ผมกะว่าจะปั้นอยู่ เพราะว่าตัวนี้ใช้โมดูลที่ ไม่เน้น op เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ป่วนได้ดีรองจากตัวคาซิโยเลย ตัวนี้เป็น stun แล้วก็มันเหมือนวางกับดัก stun อะซึ่งใน พี วี พี นี่ผมเจอบ่อยแล้วมันมันป่วนทีมผมมาก แต่ก็ยังไม่เท่าคาเคนคาเคนเนี่ยเป็นแช่แข็ง อันนี้จะป่วนหนักกว่า แล้วก็เป็น เอส อาร์ คนน่าจะมีกันเยอะ อันนี้เจอแล้วก็ปวดหัวพอๆกันโตกิโดกิเนี่ยพึ่งของค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นแสงมืดด้วย อันนี้ผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ถ้าเจอมาส่วนใหญ่ก็เขาจะยัง build speed ได้ไม่ไม่สูงพอที่จะแบบให้มันน่ากลัว โบกับลาฮูอันนี้ก็ตัว damage ใน พี วี พี ซึ่งตัวค่อนข้างถึกบางทีปาดรอบเดียวไม่ไม่แตกด้วย แล้วโดนสวนมาก็เจ็บเอาเรื่องอยู่ แต่พี่ลาฮูนี่จะเด่นเรื่องยิงไฟแทรกขึ้นมายิงไฟบ่อยมาก แล้วถ้าเกิดเขาบิวโมดูลมาสูงๆอ่ะพี่แกยิงแรงมาก ตัว sup อาจจะถึงขั้นแตกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเน้น เอช พี หรือว่าดีไว้อ่ะ ซึคุโยมิตัวนี้เด่นแค่ใน พี วี พี ซึคุโยมิอ่ะตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ผมอวยนะ แต่ว่าหลักๆปั้นมาผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใน พี วี อี ใน พี วี พี ก็ถ้าตัวเปิดเราแน่นแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็เป็น choice ที่สามเลย ผมก็เลยให้อยู่ตรง ที เอ โอยานตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปวดหัวมากใน พี วี พี ถ้าเจอ แต่เขาต้อง draft มาคู่กับบิโอตินถึงจะน่ากลัว หรือไม่ก็ เมีย ต้องมีสองตัวนี้มาด้วย มันถึงจะน่ากลัว คือถ้ามาเดี่ยวๆเนี่ยยังพอแก้ได้อยู่ แต่ว่าถ้า ถ้ามีบิโอตินโผล่มาด้วยเนี่ย นี่ปวดหัวแล้วเจอหัวยานใน พี วี พี ตัวนี้ค่อนข้างจะโหดมากใน พี วี พี เซรีนตัวนี้ค่อนข้างต้องบิวของเยอะ แต่ว่าไปได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ยาเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวลด cooldown skill ของทีม ซึ่ง ผมเคยเจอใน พี วี พี ที่เขาเป็น build speed แล้วแบบปวดมาก คือช็อตนั้นอ่ะ ผมดึงลิลลี่มาได้แล้วเขาแบนลิลลี่ผม แล้วผมเผลอปล่อยยาอยู่เนี่ย อารมณ์เหมือนฝั่งนั้นก็มีลิลลี่เลย ตัวนี้สามารถใช้แทนลิลลี่ได้ใน พี วี พี นะครับ แล้วก็ในในบางด่านตัวมีอาเนี่ยสามารถใช้แทนตัวลิลลี่ได้ในเรื่องการลด cooldown skill ของตัว damage แล้วก็มียืด buff ทีมอีก ใช้ทำทีมยื้อได้ด้วย ตัวนี้ดีมาก ลิงรูนี่ตัวนี้ใช้ได้ทั้งใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี แต่เด่นๆ จะเด่นใน พี วี อี ซะมากกว่า เป็น heal ที่ มีการสถานะให้ทีมด้วยนะ ตัวนี้ต้อง build speed จัดๆหน่อย ถ้าจะเอาลง พี วี พี เฮลคิดเฮลคิดจริงๆ ผมอยากจะดึงลงนะ แต่ว่าก็ ตัวมันเก่งอะตัวมันเก่งอยู่ เก่งเดิมๆด้วย skill ของตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งถ้าบิวของได้ ตัวนี้ก็ยิ่งเก่งเลย มันจะมีเคสหนึ่งที่เขา build speed ให้เฮลคิดแบบสูงที่สุดอะเฮลคิดมากลางโล่ แล้วถ้าโล่ยังไม่แตกอะเราจะแปะ debuff ให้กับทีมฝั่งศัตรูไม่ได้เลย แล้วโล่เฮลคิดนี่มัน หนามาก แต่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่งโมดูลเยอะในการที่จะให้มันเก่ง เพราะตัวนี้เป็นตัว โหดมากใน PVE แล้วก็ PVP แต่ว่ามันก็เป็นตัวเปิด choice ที่ สอง สองถึงสาม มีประโยชน์มากๆ ถ้ามีควรปั้น เป็นตัวแรกๆเลยสำหรับ ไอ ดี ใหม่บิโยตินเนี่ย ตัวนี้จะเริ่มเด่นในช่วงขุมนรกกับ Inferno จะใช้ช่วยแบกได้หลายชั้นเลย ตัวนี้มันจะมี buff แอดแล้วก็ buff คี damage ให้ทีม เป็นตัว sup ที่ช่วย burst damage ให้ตัว damage ทีมได้ได้ดีมาก ตัวเนี้ยเจอใน PVP ก็ปวดหัว ใน PVE ก็ได้ใช้ฟาร์มในช่วงขุมนรกถ้าสมมุติว่าตัวเราไม่แน่นอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะ ถ้ามีดิตติ้งหรือว่าตัว damage แล้วเราต้องการตัวเพิ่มเพิ่ม damage boost damage ขึ้นไปอีกอะเฟย่าเนี่ย ตัวนี้จะเหมือนเป็ด ตัวนี้มันสามารถใช้เป็นตัวเปิดก็ได้ ใช้เป็นตัว buff ดาบก็ได้ คือมันทำได้ทุกอย่างแต่ว่าไปไม่สุดสักทางนะครับ จริงๆผมอยากจะดึงบิโยตินขึ้นมาสูงกว่าเฟย่าเพราะว่าหลังๆมาผมรู้สึกว่าตัวบิโยตินเนี่ย เจอแล้วปวดหัวกว่าเฟย่าเซด้าเนี่ย ตัวนี้ใช้ฟาร์มในโดกิได้ แล้วก็ฟาร์มในออโรราได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็ผมใช้แบกหอคอยจนจบ สี่สิบสอง ด้วยเซด้าตัวนี้เป็นตัวฟาร์มที่ค่อนข้าง all in one แต่ว่ากินหินทองค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจะปั้นโคลอสเนี่ยตอนแรกผมมองว่ามันมันเด่นใน PVP ซะมากกว่า แต่ว่าใน PVE มันก็ใช้เล่นได้ในในช่วงโหมดหอคอยหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันเป็นตัวที่ burst damage คล้ายเซด้าตัวโคลอสลักษณะการ burst damage มันจะคล้ายๆกับเซด้าแต่ว่าผมมองว่าหินอัพ skill ที่ลงไปมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะเอามาลงกับตัวโคลอสควรเซด้าควรยืนอยู่หน้าโคลอสแต่ว่า tier เนี่ยผมจัดไปแล้ว แล้วมันต้องตัดรูปหลายรอบหน่อย เพราะว่าเขายังไม่อัพรูปตัวเยริมา แต่ผมอยากทำ tier ใหม่ไว้ก่อน เพราะว่า tier เก่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่โรซ่านี่ก็ใช้แบก damage ได้ดีทั้งใน PVE แล้วก็ PVP ตัวนี้ก็เหมือนเดิม เก่งอยู่แล้วแรงอยู่แล้ว ถ้าใครปั้นไว้ก็ได้ใช้ยาวๆ มาเวลนี่ <coughs> มาเวลเนี่ยเป็นตัวเปิดแต่หลังๆมาผมไม่ค่อยได้จับมาเล่นแล้ว ถ้ามีมิโอเนี่ย เลือกปั้นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ซึ่งถ้าถ้าฟาร์มมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วอ่ะ เราจะทำของได้ครบทุกตัวแล้ว แล้วมาเวลเนี่ยตอนนี้ผมปล่อยระวางแล้ว ไม่ได้ใช้เลย แต่ถ้าช่วงต้นเกมปั้นมาก็ได้ใช้อยู่เพราะว่ามาเวลเนี่ยมีลด rate ศัตรูด้วย แล้วก็ skill หนึ่งอ่ะมีดันมีลด turn ศัตรูคาซิโยตัวนี้ใช้ได้ทั้งใน PVE แล้วก็ PVP นะครับ ตัวมันมีหลับซึ่งปวดมากใน PVP แล้วก็เป็นตัวแบกโดกิโดกิที่ดีมากในตัว เอส อาร์ ปั้นมาใช้ฟาร์มได้ ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าที่ลงทรัพยากรมากสำหรับ ไอ ดี ใหม่เริ่มต้นวาเลเรียเนี่ยตัวนี้จะใช้เริ่มเริ่มใช้ในขุมนรกสามขึ้นไป เอามากันทีมแตกได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังได้ใช้ยาวๆ สามารถใช้เป็นทีมกันบ้านใน PVP ด้วยนะ ส่วนเรื่องบิวของเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ยังไง จะบิวเป็น speed ก็ได้ หรือจะบิวเป็นถึกเลยก็ได้ ดิตติ้งตัวนี้ เป็นตัว burst damage ที่ใช้ฟาร์มได้ดีในเชโช แต่ใน พี วี พี เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างแก้ทางได้ หลายวิธี ผมก็เลยให้อยู่ตรง tier A อย่างถ้าดิตติ้งถ้าเราเล่นทีม speed ถ้าเราใส่โล่ไว้แน่นพอที่ดิตติ้งมันจะยิงนัดเดียวไม่ไม่แตก ทีมเราจะได้สวนนะครับ ตัวนี้มันแก้ทางได้หลายวิธีใน พี วี พี ถ้าทางเดียวที่เราจะแพ้ดิตติ้งใน พี วี พี ก็คือ เขามีลิลลี่แล้วเขาลากดิตติ้งขึ้นมายิง อันนี้เราจะกางโล่ไม่ทัน เราเสี่ยงสูงที่จะแตกใน พี วี พี มาก ตัวเยริตัวใหม่ ตัวละครตัวเนี้ยถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่เริ่มต้นผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะว่าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างหิวหินอัพสีทองมาก มันจะค่อนข้างเปลืองในช่วงต้นอ่ะหินทองผมแนะนำว่าให้ ถ้ามีลิลลี่ให้ยัดลิลลี่ก่อน ถ้าจะทำตัวเยลี่มาแบกเลยก็มันก็ทำได้สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้น แล้วก็โมดูลอ่ะต้อง แน่นด้วยต้องเป็น crit rate ร้อย เพื่อให้ตัวนี้การันตีติด critical ด้วย แต่ถามว่าเก่งไหมตัวนี้มันค่อนข้างจะ อาร์ เอ็น จี นิดนึง ถ้าน้องไม่เบิ้ลให้ damage อาจจะปิดด่านไม่ได้แล้วก็อาจจะแตกเองได้เหมือนกัน ตัวนี้ผมมองว่ามันยังพึ่งโมดูลกับการอัพ skill ค่อนข้างเยอะไปหน่อย ผมก็เลยให้อยู่เทโมเดลเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวล้าง buff เรา build speed ถึกให้มันได้ ใช้ พี วี พี ได้ด้วย แล้วก็ป่วนมากใน พี วี พี นะครับ ป่วนในระดับที่จัดการยากพอๆกับเฮลคิดเลยสำหรับผม แต่เฮลคิดเนี่ย ส่วนตัวผมว่ามองว่ามันจัดการง่ายกว่า เพราะส่วนใหญ่คนจะ build เป็น speed at ไม่ก็ build เป็น attack กัน แต่เป็นตัวธาตุปกติตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าแบบถ้าเจอโมดูลแน่นๆอ่ะมันแก้ยากมากใน พี วี พี แล้วตัวนี้ใช้แบกในในเชโชออโรรากับออโตมาตอนได้ด้วย ตัวเนี้ยได้ใช้ค่อนข้างหลายที่เฮลคิดนี่ก็ใช้ในหน้าที่เดียวกันได้ แต่ว่าตัวเฮลคิดเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะบางกว่าตัวโฮเดนต่อให้เราจะบิวบิวถึกมายังไงก็เถอะมิโอเป็นตัวเปิดที่น่าจะ โอ พี ที่สุดแหละนะตอนนี้ คือสอง choice แรกในการเล่น พี วี พี ที่ ถ้าเจอแล้วเราจะแบนทันทีก็จะมีมิโอกับตัวลิลลี่ แต่มิโอเนี่ยจะไม่เด่นเรื่อง พี วี เท่าไหร่ มันจะใช้ได้จนถึงช่วงขุมนรกสามขุมนรกสี่ ในโดกิโดกิ แล้วก็นอกนั้นจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ ไม่ได้ไปได้หลากหลายขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าปั้นมายังไงก็มีที่ให้เล่น แล้วก็ใช้ใน พี วี ได้หลายด่านเหมือนกันเมสอาตัวนี้ ก็เหมือนเดิม damage แบบ all in one ยิ่งถ้าทำโมดูลแน่นๆได้ก็แบก damage ได้ทุกที่ ด้วยความว่าเป็นแสงมืดด้วยลิลลี่ตัวนี้ก็ อย่างที่คนแซวกันว่าเกมนี้คือลิลลี่ Restart นะครับ ตัวลิลลี่เนี่ยมันเป็น skill ผสมระหว่างบิโอตินกับ ตัวเมียเลย คือลาก turn เพื่อนก็ได้ จะป่วนศัตรูด้วยการเพิ่ม cooldown ก็ได้ แล้วก็ใช้แบกใน พี วี ได้หลายชั้นเลย เพราะว่ามันใช้ลาก damage ขึ้นมายิงได้ด้วย tier list โดยรวมสำหรับผมก็จะประมาณนี้ แถว B เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการจัดของแต่ละคน ซึ่งเกมเนี่ยผมไม่อยากจัด tier list แบบมี must have เพราะว่า ทุกตัวละครมันสามารถใช้เล่นได้ ขึ้นอยู่กับการบิวโมดูลหรือว่าการบิว shelf ขึ้นมา ก็เกมนี้อาจจะไม่ได้อัพ tier list ทุกเดือน เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้ มี impact ขนาดนั้นต่อ tier list แต่ละรอบ อาจจะอัพ tier list เป็นบางรอบ แต่ว่าตอนนี้ tier list สำหรับผม tier list ตอนนี้น่าจะนิ่งอยู่ที่แบบนี้นะครับ ที่ผมจัดมา ส่วนในเว็บก็ tier list เขายังคงไม่นิ่ง น่าจะมีการปรับเพิ่มปรับเปลี่ยนไปอีก ส่วนการเล่นการฟาร์มภายในเกมเนี่ย ผมเล่นสาย chill เพราะฉะนั้นก็ผมไม่รีบเคลียร์ด่านอะไรเป็นพิเศษ แล้วตอนนี้ผมก็ ดองถัง Energy ไว้รอคูณสองอีกรอบนะ แล้วก็เลิกกัดเพชรไปแล้ว ก็อาจจะฟาร์มของไปเรื่อยๆ แต่ว่าคือผมไม่ได้แข่งขันกับใครมาก อาจจะมานั่งเล่น อาร์ ที เอ ช่วงที่แบบมันกำลังจะดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณการช่วยกันรวบรวมข้อมูลของสมาชิกช่องนะครับ คลิปไกด์ต่างๆ ผมเห็นใน YouTube ก็มีช่องอื่นทำกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็คอนเทนต์เกมนี้ผมน่าจะมีแต่นั่งตี อาร์ ที เอ แล้ว หลายดันในเกมเนี้ยที่ ถ้ายังติดอยู่อะบางทีมันขึ้นอยู่กับการเรียง speed แล้วก็โมดูลด้วยฟาร์มกันให้สนุกนะครับ เล่นเกมให้สนุก แล้วเจอกันใหม่ตอนที่ tier list มีการเปลี่ยนแปลงรอบถัดไปนะครับบ๊ายบาย